โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสมิธโจ เราเรื่องครับ
สวัสดีครับผม popsia เที่ยวลืมแก่ครับนี่คือที่พักของโรงแรมเรานะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็ดูซกมกหน่อยนะครับ สภาพห้อง <laughs> นะครับ ผู้ชายไม่มีอะไรมากมายครับ ก็นอนกันอย่างนี้ครับ
โหแล้วฝาอย่างนี้
<laughs> รู้สึกว่าโสโครกเลยครับนะอันนี้คือที่ทำงานผมนะครับ อันนั้นคือตู้เสื้อผ้า <laughs> นะครับ อันนี้ก็ที่นอนของคุณ ซิวิโจนะฮะโดนเมื่อคืนนี้โดนผมถีบตกเตียงฮะ แค่นอนกลน <laughs> กลบ้าครับกลดังมาก
ผมไม่โกน
คุณโดนโกนผมถีบคุณตกเตียงเลย
ป๋าแหละโกน ป๋าแหละโกนผมไม่โกน ลงสีไหม
ฮะนี่ก็ราคาก็ที่นี่ไม่แพงนะครับ ชื่อว่าโรงแรมนะครับ อะไรนะ Golden
Golden Sky Hotel
Sky Hotel นะครับ
เมืองเบ
ก็เจ้าของโรงแรมพูดไทยได้นะครับพูดไทยได้นะครับ อยู่ที่เมืองเบนะครับ เมืองมะริดนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่นี่ก็เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากที่จอดรถมาตู้มานะครับ ก็ ประมาณ1,000 จาร์ดก็ประมาณอยู่ไม่ถึง20 บาท ก็มาถึงโรงแรมไม่ได้ครับ ก็ไกลนะประมาณ3 โลนะ
ใช่ครับ
ไม่ใกล้ๆนะก็ค่ามอเตอร์ไซค์ไม่แพงครับไม่แพง 1,000 จาร์ดนะให้เขาเลยถามว่า 1,000 จาร์ดหรือเปล่าอย่าไปถามราคาเขาผมให้เข้าไปแล้ว 1,000 จาร์ด มาถึงนี่ได้เลยนะครับ ไปไหนก็ 1,000 จาร์ดผมรู้สึกที่นี่นะมอเตอร์ไซค์นะ
พันจ้า 33 บาท
ใช่ไหม ใช่
33ครับ
เฮ้ย 1,000 จาร์ด33 บาทใช่ใช่ใช่ประมาณ33 บาท ก็เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวที่ มะริดไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลย ก็เพียงแค่คุณมาหน้าด่านแล้วนั่งรถตู้มาแล้วก็ถึงมะริดใช้เวลา6 ชั่วโมงนะฮะก็หาโรงแรมพักเดินเที่ยวนะ แนะนำนะ ยังเก่งนะอยู่นานหน่อยไม่เกิน2 วันพอกลับบ้าน
3 วัน
<laughs> สองวันพอ
3 วันนะป๋า
3 วันมากไปนะ
3 วัน 2 คืนนะ
ตอน2 คืนอ๋อใช่เอานับวันเดินทางเลยใช่นับนี่คือสวิตโจนะฮะเที่ยวลืมแก่นะฮะ
3 วัน 2 คืน สังเกตดูว่าจะมีคราบพริกเกลือด้วยฮะคราบพริกเกลือด้วย
<laughs> เที่ยว สวิตโจเที่ยวลืมแก่ผมตายกูละ
ครับ ถึงโจทราเวลนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนๆของ popsia
ครับผม popsia นะครับสวัสดีครับเพื่อนครับสวัสดีครับอย่าลืม subscribe ผมด้วยนะครับ
เมื่อกี้ผมลืมเปิดฝาด้วยเสียงเข้าน่าจะเข้า